สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ pisa gaminfication บี ซี แอล โรงเรียนบ้านเจ้าหลาว แบบทดสอบที่เน้นความรู้ความสามารถของผู้เรียน ผ่านการทดสอบแล้วนำคะแนนนั้นไปเล่นเกม ผ่านแอปพลิเคชัน Gimkit และ Quizizz สำหรับเกมแรกของเรานั้นนะครับ ใช้ในส่วนของ Gimkit ในการวางแผนจากแบบทดสอบแล้วให้เด็กๆเข้าไปร่วมเล่นกันอย่างสนุกสนาน ครูได้เข้าไปสร้างแบบทดสอบใน Gimkit โดยใช้ข้อสอบจากโปรแกรม Scratch ที่นักเรียนได้เรียนแล้วนะครับ เมื่อสร้างแบบทดสอบแล้วนะครับ คุณครูก็ทำการให้นักเรียนนะครับ เข้าไปที่ ตัวเกม Don't Look Down นะครับ เพื่อให้เด็กๆได้เข้าไปร่วมเล่นนะฮะหลังจากนั้นนะฮะเมื่อเด็กๆเข้าไปร่วมเล่นแล้วนะครับ เราก็จะรอในส่วนของเด็กเข้ามาให้ครบนะครับ เพื่อได้เข้าเล่นเกมด้วยกันนะครับ เมื่อเด็กๆเข้ามาแล้วนะครับ เด็กๆก็จะแข่งขันกันกระโดดสูงนะครับ หากนักเรียนตอบผิดนะฮะมันจะขึ้นเป็น ตัวอักษรสีแดงนะครับ ตามคำถามที่เราได้ตั้งไว้นะครับ ซึ่งเด็กๆนั้นนะฮะเมื่อเข้ามาแล้วจะมีพลังงานนะฮะเพื่อให้กระโดดแข่งกันไปนะครับหากนักเรียนตอบถูกนะครับ จะได้พลังงาน หนึ่งพัน นะครับ นักเรียนแข่งขันกันเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีการแจ้งผลนะครับว่าเด็กๆนะครับ ใครที่จะได้สถิตินะครับจำนวนคะแนนในการโดดสูงที่สุดนะครับ ผ่านระบบ สำหรับ Gimkit นะครับ Gamification ตัวต่อไปนะครับ เราใช้ Quizizz นะครับ ในการทำแบบทดสอบให้กับเด็กๆนะครับ เข้าไปร่วมกันนะครับ แข่งขันกันตอบคำถามนะครับ ว่าใครจะได้คะแนนมากที่สุด ครูนะครับก็จะเข้าไปสร้างนะครับในส่วนของ Quizizz เกี่ยวกับคำถามของ Scratch นะครับ หลังจากที่เด็กๆเรียนไปแล้วนะครับ เมื่อเด็กๆสามารถเข้าไปแข่งขันกัน ก็จะนำคะแนนนะครับ ไปใช้ต่อในการสร้าง รูปแบบคล้ายๆกับตัวการ์ตูนที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวเขาเองนะครับ เราเห็นนะครับก็จะเป็นรูปแบบของตัวการ์ตูนคล้ายๆกับตัวอวตารนะครับสำหรับตัวเด็กๆหากเด็กได้คะแนนเยอะๆนะครับเขาก็จะนำเหรียญรางวัลนะครับ มาซื้อ เครื่องแต่งกายของเขาให้ดูน่ารักทันสมัยนะครับ และทั้งหมดนะครับก็จะเป็นในส่วนของ pisa gaminfication บี ซี แอล โรงเรียนบ้านเจ้าหลาวนะครับ ซึ่งเด็กๆจะเข้าไปทำแบบทดสอบแล้วไปเล่น ร่วมสนุกกันในในส่วนของ Gimkit แล้วก็ Quizizz นะครับ โรงเรียนบ้านเจ้าหลาวขอขอบคุณครับ